ตาดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ต้องการสื่ออะไรกับคุณในวันนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับแล้วชุดที่สามนะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกเลือกบทไพ่เลยนะครับสำหรับชุดที่หนึ่งนะครับ สิ่งต้องการสื่อคุณว่า ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ปังๆนะครับ อย่างแรกคุณต้องไม่ผิดสิ่งก็กามีครับแล้วก็ต้องรู้จักขยันด้วย และรู้จักที่จะมีพรหมวิหารสี่นะครับ ถ้าคุณทำได้ตามนี้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณ ปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่จุดที่สองนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นนะครับ แล้วปังขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องคิดดีทำดีพูดดีครับระวังจิตให้บาลและพูดจาดีหน่อยครับ รับรองสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้ช่วยคุณปังสุดๆอยู่เหมือนกันนะครับมาที่จุดที่สามมากนะครับ สิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่า ถ้าคุณอยากมีชีวิตดีๆขึ้นและปังๆนะครับ อย่างแรกคุณต้องไม่รุนแรง พร้อมกับเก่งออนไลน์ และอย่าเครียดง่าย และทำอะไรรอบคอบและสิ่งที่จะช่วยคุณ ปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่ากดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดไลค์กดกดเปย์ของขวัญให้อาจารย์ด้วยนะครับ และใครยังไม่กดติดตามที่อาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวละครับผมอาจารย์จีรพัชร์จิรกรหมอดูวิดี สวัสดีครับ